ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง สิบสอง ราศี ชาวราศีมีน งานรุ่งโรจน์ ชื่อเสียงพารวย ฟันธง สิบสอง ราศี ราศีที่ในช่วงนี้ งานรุ่งโรจน์ ชื่อเสียงพารวย นั่นคือ ชาวลัคนาราศีมีน พยากรณ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีมีนเอาไว้อย่างไรกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวลัคนาราศีมีน ดาวราหู โคจรเข้าทับดวงชะตา ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตารุ่งโรจน์ ชื่อเสียงพารวย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ผิดศีล ไม่ได้ผิดธรรม กตัญญูกตเวทิตาคุณ ภัยร้ายก็ไม่ได้น่ากลัว ที่สำคัญ ดาวประจำตัว และดาวตัวแทนการงาน คือดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะ ตั้งแต่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา แล้วอยู่ไปหนึ่งปี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ โคจรมาให้แสงสว่าง ในเรือนสหัชชะ ได้เป็นคู่มิตร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ดาวศุกร์ โคจรเข้ามาในเรือนสหัชชะ และได้เป็นปทุมเกณฑ์ไปหนึ่งเดือน การงานจึงรุ่งโรจน์ จะสมัครงานก็ได้งาน ขยับขยาย ติดต่อ งานที่ไม่สำเร็จก็จะสำเร็จ ถ้ายังไม่สำเร็จ รอวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธจรมาร่วมอีกดวง เป็นคู่ธาตุกับดาวศุกร์ที่เป็นปทุมเกณฑ์ จะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จ ชื่อเสียงพารวย เพราะดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวตัวแทนการเงิน โคจรทับเรือนชะตา จนถึงวันที่สองมิถุนายน เป็นจุดที่มีโอกาสร่ำรวย มีเงินมีทอง ดวงดี รุ่งโรจน์ มงคลเสริมชะตา ไปไหว้พระเทพราหูทรงครุฑสีภาค ภาคเหนือที่คณะสดือเมือง วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ไปไหว้พระแม่เจ้าจามเทวี และพญาชมพูนคราช อยู่ที่คณะสดือเมืองด้วย ภาคอีสาน ที่วัดศาลาลอย จังหวัดนครราชสีมา และในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม วันวิสาขบูชา ทางวัดจะสร้างพระชัยเมือง สูงสี่เมตร พระเศรษฐีและย่ามูองค์จำลอง ไปร่วมเขียนแผ่นทองอธิษฐาน ภาคใต้ ไปไหว้เทพพระราหู ไปร่วมเขียนแผ่นทองอธิษฐาน ภาคใต้ ให้ไปวัด นางพระยา จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคกลาง ที่วัดเจ้าอาม บางขุนนนท์ หาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑดวงดี มาติดตัวประจำตน ใช้น้ำอบคันธมาศที่ผสมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ล้างหน้าอาบตัว ให้เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดา ใช้สีผึ้งฟันธงเจ้าสัวยุคเก้า สีปากอธิษฐาน เพราะช่วงนี้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ชื่อเสียงจะพารวย การงานรุ่งเรือง ทำบุญบริจาคทานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ช่วยมูลนิธิเด็กปัญญาอ่อน รวมทั้งแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อคุณบุพการี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ